รหัสผ่านต้องใช้รหัสอะไรคะ
รหัสผ่านต้องใช้รหัสอะไรคะ ตอนที่ลงทะเบียนเข้ามาค่ะ พี่นายหน้าตั้งรหัสผ่านเป็นอะไรใช้อันนั้นได้เลยนะคะ แต่ถ้าจำไม่ได้นะคะ วิธีการตรวจสอบรหัสผ่านหากจำรหัสผ่านไม่ได้ เข้าที่ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ ใส่รหัส เอ เอ็ม จะมีปุ่มลืมรหัสผ่านนะคะ สามารถคลิกปุ่มลืมรหัสผ่านตรงนี้ได้เลย ระบบจะส่งรหัสผ่านเข้าไปที่อีเมลของพี่นายหน้า สามารถตรวจสอบอีเมลของท่านได้นะคะ จะมีลิงก์นะคะ จะมีรหัสผ่านนะคะ ส่งให้ในอีเมลของพี่ๆนายหน้า ตรวจสอบรหัสผ่านจากอีเมลได้เลยค่ะ